ลึกๆ นึกน่องบ่นี่ เอ้า ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนหลาย แนวก็บ่แม่นยามมันแล้วเนาะ ผู้อื่นเขาเลยจอดไปเที่ยวหมดแล้ว เจ้าของมันมางมเศร้าอันซ่อมหนทางเล่นขี้ตมอยู่นี่ เป็นจั่งใดมาจั่งใด ฟ้าก็มืด ฟ้าก็มัวมาอีกแล้ว ฝนปีนี้คือโพดคือพ้อแต่ว่า มันจะบ่อดินได้เป็นหยังบ่ล่ะ มันบ่บ่อขุดดินดอก อันนี้มันบ่อเลี้ยงปลาแล้วนี่นะ มันบ่อเลี้ยงปลาแล้วนี่นะ เอา เจ้าเด้อ คันบ่เจ้า ออกบ่ได้เด้นี่ ฝนมืดมากเลย งานนี้เป็นจั่งใด มางมเล่นขี้ตมอยู่นี่บ่เป็นที่บ่ บ่ขอพักซะก่อนบ่ เป็นแนวนี้ เอา ไป โอ้ ผู้โซ่ผ่านเว้ย ตาย มึงตาย <laughs> พักก่อนเด้อ บัดนี้ได้บ่มาอีกแล้ว มื้ออื่นบ่ได้มาอีกแล้ว เอาลองเบิ่ง ฮีโน่ 185 นี่ ฮีโน่นี่เป็นจั่งใด สิได้หรือบ่ได้ นั่น เรียบร้อย ไป เจ็ด